สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry 3 เย่กับผมอีกแล้ว ตอนนี้ถึงไหนก็ไม่รู้มาต่อดีกว่า ไม่รู้ จึงภารกิจต้องไปดูก่อน ผมอยู่ไหนเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วลืมหมดแล้วไปไหนวะ โอ้ย ไกลเวอร์ ครับ Let's go จุ๊บจุ๊บ ก่อนจะเล่นก็อยากจะบอกว่าคอมผม ไม่ได้สเปคเทพอะไรขนาดนั้นกระตุกกันก็อย่ามาว่ากันนะครับไปแล้วครับปุ๊บปุ๊บนั่นเห็นไหมนี่คือเอฟเฟกต์ของคอมผมเองนะครับ มันคือ หมอยสีรุ้ง สวยงามมากครับ ตอนนี้ภารกิจเราก็ ต้องแฝงตัว
Let's take care of those captains.
โอเคไปแบบ เงียบๆ ต้องแฝงตัวเข้าไปเพราะตอนนี้เราก็ ปลอมตัวอยู่ในชุด ของพวกมันแล้วเป็นชุมชนแบบ อะไรวะ คนเสื้อสีเหลือง เราผ่านเสื้อสีแดงแล้วก็ต้องมาเจอกับเสื้อสีเหลืองต่อ เสื้อแดงเสื้อเหลืองไม่ค่อยถูกกัน อย่างเมพ มีคนฆ่าเพื่อนเรา ชิบหายแล้วมันรู้ตัวแล้วผมเป็นอะไร เฟลแล้วครับ ตอนนี้เราต้องบู๊ไปแบบเถื่อนๆแล้ว ไประวังหลังระวังหลังระวังหน้า ระวังหน้า นี่ มึงตายยากได้ข่าวเมื่อก่อนมึงตายยากตอนนี้มึงตายง่ายแล้วเพราะมี skill รุ่นใหม่มา กระซุกเต็มหลังครับฟันคอกระดอขาด กระดอขาด เพราะว่าคอมันเชื่อมต่อกับกระดอนะครับ นะครับ โอเค ครับ ทีละตัว เนิบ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  ไม่อยากให้อะไรมันส่งเสียงดังนะครับ ต้องคิวแบบเนิบเนิบ ต้องดูซ้ายดูขวา หน้าหลัง ข้างในมีคนไหม มีหนึ่งคน อ๋อเอาเป็นไร นี่เฮติโกโก คิวแม่งเลย ไปต่อครับเหยาะโดด
He's going after the captains!
เรียบร้อยครับ อุ้ยใครยิง โอ้เพียบเลยครับมันออกมาจากไหนครับ อีหาเรื่องกูใช่ไหมมึงหาเรื่องผิดคนแล้ว อุ้ยเหี้ยสตีน ปืนนี่ ติดอะไรวะ จบ เนิบเนิบครับเนิบเนิบ ไม่ต้อง
Still nothing.
รีบร้อน
Last guy better be carrying something.
หิวเรียบ โอ้ศพโอ้ ไอหานี่ศพมันอยู่ไกลจริง Very good body โอเคครับอะไรต่อ
Not the sheep. What is it? No.
เสียงอะไรอยู่ข้างล่างนักหนาเนี่ย อยากสนุก อยากสนุก แต่ต้อง เอ้ยตรงนู้นข้างบนมีที่โดดเราก็ต้องโดดลงไปครับ อุ้ยชิบหายโดด กองเพลิงโอ้ย มันถึกจริงๆนะตัวใหม่ ไอ้พวกเสื้อเหลืองนี่มันถึกจริงๆมันเอาอะไรมาทำชุดเกราะวะเนี่ย ไปครับไปต่อ สำเร็จและเสร็จสิ้น
Sam, I visited the temple. Got all three guys. Nothing.
โลชิ ไม่พูดอะไรวะคุณทำให้ฉันแซด
But I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important.
อะไร ผมอ่านก่อน ผมอ่านแต่จะไม่แปลให้ทุกคนฟังให้ทุกคนแปลกันเองครับ เพราะผมก็แปลไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อะไรซ่อมหอย
Sure.
ฟิกหอยซ่อมหอยครับ อะไร มิดไปเจอกับแซมที่ไหน เพื่อทำตามแผน โอ้โหมันมืดเหลือเกินนะ ไม่ใช่มืดทรพีจริงๆครับ ไปต่อนะครับ ไปหาแซม Hey Sam, what's up? What's up? What the fuck you mucker? Huh? Fuck you beast. นั่งยองครับจับเข่าคุย
Attack Hoyt's drug fields.
Pirate
They have rigged bombs.
หอย ฟิล ลิก
They disarm them.
บอม ดิซึมอะไร
Okay.
อ่านไม่รู้เรื่องแล้วมึงเข้าใจได้ไง ใครวะ เอ้าเฮ้ย ทำไมมึงคลึกจังวะ มึงบ้าเลยมึงบ้าเลย อ๋อทำไมคนแสดงอย่างนี้ ต้องตามมันไป เฮ้ย
In a fight.
มันเดินผ่านไฟได้ไงเนี่ย
Great.
มึงเป็นมนุษย์ไฟเหรอ อะไรคุ้มกันตอนมันปลดระเบิดได้ อุ้ยใคร ทะลึ่งแล้วมึงทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วไม่ชอบ ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ทะลึ่งใหญ่ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนต่อครับ ว่าอะไรครับไอ้โล้นไปไหนต่อครับ อ๋อ ผมมันเมฟอยู่แล้วครับ มันบอกให้ขึ้นไปข้างบน เฮ้ยจุ๊บ แน่นอนต้องมันต้องสไน ไอ้เหี้ย ผมว่าจะเอาหัวซะหน่อย
Get ready.
มึงจะไปไหน ตายซะ ใครยิง ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก เอ้ยอะไรวะ ทำไมมันไม่โดนวะไอ้หน้าไอ้ ส้นตีนไอ้หน้าส้นตีนใครยิง หี โอ้โหโอ้โห จบกันครับจบ <coughs> จบครับเม็ดเดียวจอด เลิกคุยบายบาย เอามาแล้วเหรอ ไหนครับโอ้โห อีแม่นไหมแม่นไหมไอชาติหมาชาติชั่ว ต่อครับ อ้าวแซม ผมรู้สึกกำลังรู้สึกได้ว่าเจสันตอนนี้ก็เริ่มจะเมายาเต็มที่ครับอ้าวเป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับ เมายาเหรอครับ ฮะ เมายาเหรอ <laughs> มึงเมายาเนี่ยฮะมึง เอาอะไรเนี่ยภารกิจมึงเอาจ้องอะไรครับจ้องอะไรครับ นี่มึงเสี้ยนยาขนาดนั้นโอ้อ๋อผมเข้าใจความรู้สึกมันแล้วครับตอนนี้แบบเจสันก็กำลังโลกหมุนครับโอ้ เนื่องจาก ไม่ได้สูบกัญชาขนาดหนักพอมาสูบทีก็โอ้ โหแล่นเลยครับ ต้องรอให้ไฟดับไอ้นี่มันเดินลุยไฟไม่ได้ครับ เข้าใจเข้าใจ ต่อ โอ้ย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 ทั้งคอมทั้งกัญชาทำคอมอุ้ยอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย อี อุ้ยลืมเลือดเลยฉีดยาก่อน ไปเอามึงก็ไปเลยครับ เอาให้กูเปิดได้เปิดปุ๊บ เอาไม่มีใครเลยไอ้ต้นตีนเสียกระสุน โด ก่อน มาครับ อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันสาดแหลกเฮ้ยมันเอาไอ้เหี้ยปืน กระสุนหมด มันจะไปไหนมันจะไปไหน มันมากครับโอ้ ฉีดยาสักดอกนี่เหรอ อุ้ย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  เฮลิคอปมา เฮลิคอปมาครับอยู่ไหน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 อย่าอยู่เลยมึง อย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลย ขอร้องอย่าอยู่ จบ ไปคุยกับแซม เย่โอ้
Wunderbar. <laughs> I will tell Hoyt that you work with
ฉันจะ บอกหน่อย
It should grease the wheels, yeah?
ว่า นายทำงานกับฉัน
I still need the roll sheet.
จะไปบอกหวย
Yeah, back to that.
เย่
I had a flash of where it might be.
โอเค อะไร อ่านไม่ออกนะครับ
An abandoned mining colony in the gorge.
แปล ไม่ออกนะครับ แปลเอง
Okay, I'll check it out.
โอเค โอเค
Be sure to take a picture of the guilty ones.
I check it out. โอ้ yeah yeah ชนะ win ไอโฮ win อีมันเปลืองไหมเนี่ย โดครับ ตอนนี้ก็โดระยะยาว รวยฮะ วันนี้รวย อุ้ย มันจะรวยได้ไง พวกเสื้อแดงแม่งจนจะตายหา โอ้ย จะมาก่อม็อบทั้งทีเนาะ ก็ไม่เอาอุปกรณ์อะไร โดนระเบิดขาขาดไปหมด เฮ้ย นี่มันตายท่าเดียวกันเลยไหมเนี่ย คนละท่านะ โอเค วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเกมแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวโทษทีอาจจะมีได้ยินเสียงพัดลมไปบ้างก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ รักทุกคน